ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ผู้หญิงไฉนจึงหลงตนเองเสียนักก็ไม่ทราบ ดูการแต่งตัวของหล่อนทีเถอะ พวกคนงานน้ำลายหกกันเป็นแถว เฮ้อ จะอวดตนเองไปถึงไหนก็ไม่รู้ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะครับ เขาถามสุภาพ แต่งงานค่ะ เขานิ่งอึ้ง นะคะ บอกมาได้เลย แพรมายุราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจ เขายิ้มพูดสั้นๆ ผมยังไม่พร้อม หล่อนสะบัดสะบิ้งใส่เขา อีกกี่ชาติละคะ คุณถึงจะพร้อม เขาไม่ตอบได้แต่เม้มริมฝีปาก ท่านพ่อกับท่านแม่ก็รออยู่นะคะ ท่านอยากให้แพรมายุราเป็นฝั่งเป็นฝาเสียที ท่านกลัวว่าลูกสาวแสนสวยคนนี้จะขึ้นคานนะคะ พอเห็นคุณจะพาแพรมายุราลงจากคานได้ ท่านก็ปลื้มไม่หยุดเลยนะคะ หล่อนพูดสนุกสนาน แต่เขาซึ่งเป็นผู้ฟังกำลังขนลุกขนพอง จริงอยู่ แต่แรกเขาเคยคิดจะจริงจังกับหล่อน หากเห็นพฤติกรรมแปลกๆของหล่อนมากยิ่งขึ้น อารมณ์พิศวาสจึงเหือดหายไปทีละเล็กทีละน้อย จนตอนนี้หมดเกลี้ยง มีเพียงเถ้าธุลีเท่านั้น ยิ่งมาพบกับพิมพิตาเข้าให้อย่างไม่คาดฝัน ขี้เถ้าที่ว่าจึงถูกสายลมสวาทพัดปลิวลับไปสุดสายตา ฝันของแพรมายุราคงจะกลายเป็นฝันค้างแน่นอน เอาเถอะ แล้วผมจะบอกคุณอีกทีก็แล้วกัน อย่าเพิ่งมาเร่งรัดในตอนนี้เลยครับ ผมยังไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่ งานก็ยังยุ่งยุ่ง การแต่งงานจะต้องไปฮันนีมูนอย่างน้อยๆก็เป็นเดือน งานผมจะเสียไปหมด คุณห่วงงานมากกว่าห่วงรักหรือคะ เปล่า หล่อนงอนหนักยิ่งขึ้น ไม่ต้องมาทำเป็นผู้ดีหรอกค่ะ คนอย่างคุณน่ะร้ายจะตายไป หมั่นไส้ที่สุดในโลก ไม่อยากจะพูดด้วยแล้ว หล่อนปึงปังจากไป ทิ้งให้เขายืนเก้อไม่เดินตาม เขาเองก็ขี้เกียจงอนง้อเต็มที แพรมายุรากระฟัดกระเฟียดไปจนถึงเรือนพัก ท่านพ่อกับท่านแม่ยิ้มให้อย่างเอ็นดู หากหญิงสาวไม่สนใจ เอาแต่หน้าบูดหน้าบึ้งมิสั่ง กลุ้ม กลุ้มที่สุดในโลก เป็นอะไรไปล่ะลูก ท่านแม่สอบถาม เรื่องมันยาวเจ้าค่ะ ยาวแค่ไหนล่ะ ท่านพ่อถามบ้าง ก็ เกี่ยวกับนายบันไดอะไรนั่นสิท่า ท่านพ่อดักคอ เจ้าค่ะ ลูกเอ้ย หากเขาไม่ยินดีในตัวของเรา เราก็หาใหม่ได้นี่นา ทำไมจะต้องไปปักหลักอยู่กับเขาคนเดียวด้วยล่ะ มันไม่จำเป็นเลยนี่นา ยายไม่มีใครเข้าใจในหัวใจของหล่อนบ้าง แม้แต่ท่านพ่อเองก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจ ลืมไปแล้วหรือ รักแล้วรักเลยนั่นน่ะ โธ่ ผู้ชายดีๆและรวยๆไม่ได้มีคนเดียว ลูกเพื่อนๆของพ่อกับแม่ออกเยอะไป จะเอาเท่าไหร่ขอให้บอก หล่อนเผลอค้อนท่านพ่อ ไม่ต้องมาพูดหรอกค่ะ แพรมายุราคนนี้ไม่ใช่แม่พวกริมถนนนี้เจ้าคะ จะได้รักแบบเผื่อเลือก อ้าว ไม่ใช่อย่างนั้น หญิงสาวเดินเลยเข้าไปข้างใน เลิกสนใจความหวังดีของบุพการีแต่เพียงนั้น ดื้อจริง แววเสียงของบิดางึมงำตามหลัง หล่อนไม่สนใจเข้าไปในห้อง กดเบอร์โทรหามิตรสหายทันที ดวงอุบลเหรอ ฉันเองนะ แพรมายุราจ้ะ ฉันเพิ่งโทรไปหาเธอตะกี้เอง ท่านลุงบอกว่าเธอไปหาคุณบันได เอ๊ะ ทำไมรีบกลับล่ะ มันมีเรื่องนะสิ ยังไง เล่าให้ฟังที เขาได้ผู้หญิงใหม่มาแทนฉัน หล่อนทึกทักเสร็จสับ ตาย ทำอย่างนี้ได้ยังไง เขาทำไปแล้ว ไม่เห็นเงาหัวของฉันอีกต่อไป อีแบบนี้เราจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้แล้วนะ จะต้องทำอะไรสักอย่างลงไปแล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นพังแง่ๆเลย ดวงอุบลปลอบใจอุตลุด ใจเย็นๆสิเธอจ๋า เรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะจ๊ะ มันยังไม่มีอะไรก้าวหน้าไปมากมายไม่ใช่เหรอเธอจ๋า มากหรือไม่มากฉันไม่รู้ ฉันรู้แต่เพียงว่าเขาให้แม่นั่นอยู่ในเรือนสวยของเขา ทำกันถึงขนาดนี้มันหมายความว่ายังไงยะ ฝ่ายโน้นเงียบกริบไปเช่นเดียวกัน แพรมายุราร้องเอ็ดอึง ฉันไม่ยอมนะ จ้ะจ้ะฉันรู้ว่าเธอต้องไม่ยอมแน่ๆ เพราะถ้าหากเธอยอม ป่านนี้เธอก็ได้เขามาเป็นฝาละมีของเธอแล้วสิ จริงไหม เออ อาจจะเป็นแผนของเขาก็ได้นะเธอ ดวงอุบลคาดคะเน แผนยังไง แผนล่อเสือออกจากถ้ำไงล่ะ เสืออะไร แพรมายุราไม่เข้าใจต่อคำเปรียบเทียบของเพื่อนสาว ดวงอุบลได้แต่ถอนใจ นึกไม่ถึง เพื่อนสาวมียศถาบรรดาศักดิ์เช่นแพรมายุราจะงี่เง่าได้เพียงนี้ เอาเป็นว่าเขาคงจะทำให้เธอหึงหวงเขานะสิ แล้วก็ยินดีแต่งงานกับเขาให้รู้แล้วรู้รอดไงล่ะ ไม่ใช่หรอก ทำไม แพรมายุรายังไม่ทันได้ตอบ เก๋งคันใหม่เอี่ยมของใครคนหนึ่งก็แล่นปราดมาจอด เธอสามารถมองลงไปเห็นได้ถนัดตา ชายหนุ่มที่ลงมาจากรถ ว้าว หล่อล่ำบึกเชียวล่ะ ใครกัน เสียงของดวงอุบลดังแว่วๆ ทำไมเงียบไปละยาแม่คุณ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฉันจะต้องลงไปต้อนรับแขกคนใหม่แล้วล่ะ ค่ำๆจะโทรมาคุยด้วยใหม่นะ บ๊ายบาย แพรมายุรายิ้มหวานออกมาจากข้างใน พร้อมน้ำมะตูมหนึ่งแก้ว รอยยิ้มของหล่อนทำให้ผู้มาเยือนประทับใจเป็นนักหนา ลูกสาวคนเล็กของลุงไงล่ะ ประดับเทพ เหรอครับ สวัสดีครับคุณ แพรมายุราค่ะ หล่อนแนะนำตนเอง พลางส่งแก้วน้ำมะตูมเย็นเจี๊ยบให้กับเขา ยินดีต้อนรับค่ะ ครับ ท่านพ่อสบตากับท่านแม่แวบหนึ่ง เกิดความพึงใจชัดเจน เฮ้อ เรื่องเลวร้ายจะได้ผ่านพ้นไปเสียที ผมจะมาคุยเรื่องพระเครื่องกับท่านลุงนะครับ ทราบว่าท่านมีเยอะแยะ แม่ก็เลยอยากจะมาชมเป็นขวัญตานะครับผม เหรอคะ ครับ ท่านพ่อมีมากมายหลายยี่ห้อ เอ้ย หลายองค์ค่ะ ทุกคนหัวเราะกันเบาๆ แพรมายุราสบตาเขาไม่ยอมห่าง ผู้ชายคนนี้เล่นเอาบันไดชิดซ้ายตกคูไปเลย เทพอุ้มสมแท้ๆ ประดับเทพ ชื่อเก๋ชะมัด แถมยังหล่อสะบัด ว้าว เขามองเธออย่างรู้ใจ ท่านพ่อให้เด็กไปนำมาให้เขาดูเป็นขวัญตาหน่อยสิคะ พ่อไปเองจะเหมาะกว่า คุยกันอยู่ตรงนี้แหละ ท่านพ่อรับเข้าไปทางห้องพระ ท่านแม่ขอตัวไปดูแลเด็กทำของว่าง ประดับเทพมือไวใจกล้า คว้ามือของหญิงสาวมากุมเอาไว้ทันใด แพรมายุราขวยเขินจนทำอะไรไม่ถูก หล่อนเอียงอายเขินสารพัด เดี๋ยวใครมาเห็นนะคะ คุณสวยมาก เขาหลุดปากชมชื่น หากเจ้าสาวในอนาคตของผมสวยเท่าคุณแพรมายุลาแล้วก็ ผมจะมีความสุขไม่น้อยเชียวล่ะ เขายกมือหล่อนจุมพิษ ว้าว อะไรจะไวไฟขนาดนั้น แถมยังโอบร่างของหล่อนเข้าให้อีก บันไดยังไม่กล้าทำเช่นนี้ หนุ่มผู้นี้อาจหาญที่สุด หัวใจของหล่อนละลายชั่วพริบตา โอ๊ย หัวใจจะวาย ดังนั้นพอเขากลับไปแล้ว หล่อนจึงรีบโทรศัพท์หาดวงอุบล ว่าไงว่าไง ฝ่ายโน้นถามระรัว เขากอดฉัน จูบฉันด้วยแหละ ว้าย ดวงอุบลร้องกรีด จริงหรือ เรื่องอะไรฉันจะมาโกหกเธอเล่า อยากจะรู้นัก ทำไมเขากล้าทำอย่างนี้กับฉันก็ไม่รู้สิ เขาจะหาว่าฉันเป็นผู้หญิงใจง่ายหรือเปล่านะ เฮ้อ ชักจะใจไม่ดีเสียแล้วสิ พูดเสร็จก็หัวเราะคิกคักพร้อมกันสองคน ท่านพ่อเธอเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นหรอก เขาฉวยเวลาตอนที่ท่านเข้าไปหยิบพระเครื่องมาให้เขาดูนะสิ ฉันเชื่อว่าอีตอนที่เราระทดระทวยไปกับเขานั่นน่ะ เขามีความสุขมากๆเลยนะ เฮ้อ จูบได้สะเด็ดสะเดาจริงๆ ดวงอุบลครางฮือฮือ หล่อไหมหล่อไหม สุดๆเลยล่ะ แล้วคุณบันไดของหล่อนละยะ จะว่ายังไง ชวดไปแล้ว เฮ้ย ดวงอุบลเอะอะ ฉันพูดเรื่องจริง จริงอย่างมั่นใจด้วยเอ้า หากประดับเทพนั้น จริงแท้แล้วเขาเป็นมิตรรักของบันไดที่แน่นแฟ้นพอสมควร